เรียบร้อยวะ เรียบร้อยแล้ว แต้มสาม โอ้มึงหัวขึ้น้ตีมึงหัวขึ้นตี
โอ ย บินปี้มาทางนั้นพอดีเนาะ
ฮะ บ่เขา
ตีตะไลมาหันเลย
เรียนต่ำที่บังหัน
ตีเสมออีหลีเว้ย
เป็นไดเป็นได นั่น
โอ้ย
แต้มหา
นกบินปี้มาซื้อนั่นแหม ตีอะไรมาหันเนี่ย
โอ้โอ้ของนี่กู กับผลใส่บึบแล้วเนาะ
มันตีอะไรมาห้างคุณเนี่ย
ติด
นกตัวบ้านให้ขันอยู่
โอ้
ฮอดก็ นกตัวฮอดจะพานี่คันลง
ปัดเคลื่อนยังแน่ ย่างว่ำกันนั่นอยู่
มันเป็นหยังคือ
มันบ่เข้าไปมันบ่เข้าไป มันขึ้นบ่ถึง เรียบร้อยครับพี่น้อง